อะไรเอ่ย
มาเลยค่ะ พาดีครับ มันคือมาดีครับ พามีครับ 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 ว้าว มามี
เดี๋ยวแม่ถือให้มันหนักค่ะ
ไม่เจ้า
เอาอะไรอีกไหมคะ
เอา เอานมได้ไหมอ่ะ
นมไม่อันนั้นมันอะไรอ่ะ ไม่เอาหรอกมันไม่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ไม่มีประโยชน์
ไหม เนี่ย
มันคืออะไรเอ่ย
มากิน
โอ้มันคือ candy แบบ candy แบบ lollipop เลยไม่เอาค่ะ กินแล้วน้ำตาลไปอยู่ตามซอกฟันถ้าไม่แปรงฟันเลยมัน ฟันผุ
เออเนี่ยมีเอานี้ไหม
ไม่เอาอันนี้ไม่ได้
เอานมกินเลย
no candy ไง
เอาแกะเอาเอาปิกกี้เมาส์ตามไหม ปิกกี้เมาส์ตามไหม
ได้ค่ะ เอาอะไรอีกไหมคะ
นี่ถือหน่อย
ถือเองหนูต้องถือเอง สิ่งที่หนูจะซื้อหนูต้องถือเองเท่านั้น
วางไว้ก่อน มันมีช็อกโกแลต อู้
นี่เป็นฮาโลวีนช็อกโกแลตไงอันนี้ไม่เอาใหญ่ไปลูกอันนี้เหมือนว่าเอาสำหรับแจกเด็กอะค่ะ
โอ๊ะ
อันนี้วางไว้ตรงนี้ไม่เป็นไร
อ้าวคือเค้กใช่ไหม
ไม่ มันเป็น trick or treat carnival สมมติเวลา เขาเป็นช่วงฮาโลวีนใช่ไหมมีคนมาเขาก็ปุ้งปุ้ง เลือกมา
นี่ของหนูนะ
ใช่ เอาอะไรอีกไหมคะ
เอาใส่ไปเลย
ของเราใช่ไหม
ว้า
หนูจะหยิบเท่าไหร่ก็ได้ที่หนูถือได้คนเดียวด้วยนะ ถือไปจ่ายตังค์อะค่ะ
ไม่มีอะไร
ก็เดินสิ
ต้อง
เอาอะไรอีกไหมคะ
เอาไป มามีมามีมามีเก็บเลย
มันมีไม่สู้ไม่เอาเหรออันนี้
มามีมามามีมามาเลยต่อมาเก็บเลยตะสับเก็บเลยตะสับ มามี
เอามาจากตรงไหนอันเนี้ยไม่เอาอันนี้เหรอคะไม่เอาใช่ไหม
เอาสองอย่างเลย
นี่ซ้ายมาค่ะ